ค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้เรามาเจียวไข่กินกันดีกว่า อ่า นี่
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเคาะป๊อกๆเลยเปลี่ยนตอนเคาะป๊อกๆเลย อืม อืมเกะกะปะ
<chuckles> ไม่เป็นไร
เกะกะนะเคาะป๊อก อืม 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 ร้องอืออือไปด้วยเลย อื
<chuckles>
ม อ่าเห็นไหม น่ากินไหมนี่ หลายอย่าง มีหลายอย่าง นี่ หลายอย่าง เขาเรียกว่าไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ อืม นี่มีหมูด้วย นี่ เมื่อวานกี่เลิกกี่โมงเมื่อวาน
สองโมงครึ่งก็เก็บแล้วค่ะ
อ๋อก็หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม เอออร่อย อร่อย อย่าบอกใคร นี่สูตรพิเศษ
จบไป
เขาเรียกอะไรอะ ผงนัว ผงนัว
รสดี
ใช่นั่นแหละ พูดเรียกผงนัวกัน
รสดี
อืม นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ไม่จุดไฟ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ เออลืมติดไฟนะคะ ลืมติดไฟกระทะยังไม่ร้อน อืม คล่องนะอีพักนี้คล่องเนาะ คล่องแล้วเตรียมข้าว อืม อืม จะเห็นแม่ค้าหน้าแม่ค้านิดนึงอ่าแม่ค้ายิ้มหน่อย นะยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ค่ะไม่ค่อย
อืมวันนี้แต่งหน้าไม่งาม วันนี้เหงื่อร้อนมั้งเหงื่ออะไรใครย้อย
แต่ง นะคะแต่งหน้าไม่เป็นหรอก
อืม มันน่ากินเนาะ
<chuckles>
อืม อืม สะอึกทีภาพ ภาพกระดุ้งเลย อืม น่ากินมาก ถ้าเอากรอบๆนี่มันต้องคนอะไรปะหมายถึงให้ให้เขาเรียกว่าอะไรให้แอร์มันเข้าไปเยอะ
ถ้าหน้ามันจะนิ่ม
ๆอะไรนะ
ถ้าถ้าต้องให้บางๆ
เออนั่นแหละแล้วก็เหมือนให้อากาศมันเข้าไปเหมือนกวนไข่อยู่ตลอดเวลาในกระทะอะ อืม อ่านี่ได้แล้ว อืม อ๋อ โอ้โห งามแงะงามแงะ งามแงะ เขาบอกแม่นิ่ม Channel พูดน้อยลงเอ๊ะไปโดนตัวอะไรกัดมา <laughs> ซึมซึม อืมอ่า บุ๊กบุ๊กบุ๊กหน่อย อืมพริกไทยนิดนึงอ่าเรียบร้อยตอนนี้ก็เหลืออันนี้
ร้อย กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อืมกระทะร้อน ร้อนจงจางเลย แนวเข้ามาเข้าหมด
แมลงวัน
อืมคอยกวนอ่ะ คอยกวนอ่ะ เราลืมมาลงตะแกะ
จะต้องขับจากอะไรไม่ออก
อืม เมื่อกี้มันเราลืมมาลงกันเพลินไปนิดนึง
เออพอเปิดเรา เต็มเลย
นี่ อยากเห็นอันนี้อีกก็เลยต้องทิ้งยาว ว่าที่อันนี้ เหมือนบ๊อบอืม อืมอันนี้กรอบแน่เลยเนาะ อืม กวนเลย กวนเลย กวนแบบกวนให้แตก ให้แตก จะได้มีแอร์เข้าไป ตอนนี้กรอบแน่นอน
แอร์
อ่า กวนเลย
อืม
ไม่เป็นไร กวนเลย
กลัวเลย
เหมือนกวน
อ๋อ
เหมือนกวน
หมายถึงครัวเหรอ
อืม
ไอเราก็ไม่เข้าใจ
แล้วมันก็ เดี๋ยวมันกรอบ มันกรอบ มันมีแอร์เข้าไปไง อืม เออ แบบนั้นแหละ กวน เออ กวนแล้วก็ มันจะกรอบไง
มันครัวเลย
เออ เหมือนคั่วไข่ เราก็พูดไม่ถูก เขาเรียกว่าอะไรวะ ให้แอร์มันเข้าอ่ะ เนี่ยแหละคือการกวนไข่ กวนไข่ไม่เป็นไร ถ้ากวนคนแล้วก็
กวนคนไม่ได้เลย
เออ ได้เรื่องได้เรื่อง
โดน
โดน โดน โดนไม่ใช่น้อย คนที่
<chuckles>
คนที่ตอบกวนๆน่ะ <chuckles> แซวกันเองละ <chuckles> เดี๋ยวพรรคพวกว่า เอ้ย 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 ช่องนี้มันนักเลงเว้ย <chuckles> เปล่าหรอกค่ะ ขอประทานโทษนะคะ พูดเล่นค่ะ นี่คือการแสดง ไม่ได้เบียดใครนะคะ คุณน้อง อืม คุณน้องสบายใจได้ จับกบจับเขียดไปได้เหมือนเดิมเลย ไม่ต้องกลัว แม่นิ่ม Channel อืม อ่า ได้แล้วมั้ย ได้แล้ว อ่า อ่า ได้แล้วครับท่าน นี่คือการกวนไข่ ทำพิธีไม่เหมือนกัน ไข่แผ่นกับไข่กวน
ไข่กวน
ตะกี้ตอนกวนไม่รู้ว่ากล้องอยู่ที่กวนป่ะไม่รู้นะ
<laughs>
<chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นิ่ม Channel ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กินไข่เจียวกับไข่กวนนะคะ สวัสดีค่ะ